สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Unmatched Hero Overview โดยฮีโร่ที่ผมจะมาทำการ Overview ในวันนี้นั่นคือ Yennenga เจ้าหญิงนักรบ Yennenga นะครับเป็นฮีโร่โจมตีระยะไกล เลือดเริ่มต้นอยู่ที่ 15 มาพร้อมกับ Archer Sidekick ของเขา โจมตีระยะไกล เลือดเริ่มต้นอยู่ที่ 2 ต่อตัวนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 2 ตัว Archer แต่ละตัวนะครับจะไม่มี Health Dial เป็นของตัวเองครับ แต่จะบอกจำนวนเลือดอยู่ที่ Psychic Token ด้านที่มีเลข 2 นะครับ แสดงว่าเลือดเหลือ 2 ด้านที่ไม่มีตัวเลขครับ แสดงว่าเลือดเหลือ 1 เมื่อโดนโจมตีเข้า 1 damage นะครับ เมื่อตอนเลือดเหลือ 2 ให้ทำการพลิกด้านนะครับ แต่ถ้าโดนโจมตีเข้า 2 damage ตอนเลือดเหลือ 2 นะครับ หรือเข้า 1 damage ตอนเลือดเหลือ 1 ให้นำ Archers ตัวนั้นๆครับ ออกจากการต่อสู้ Special Ability ถ้า Yennenga ได้รับ damage ผู้เล่นสามารถกระจาย damage ไปยัง Archer 1 ตัวหรือมากกว่าที่อยู่ในโซนของ Yennenga ในตัวอย่างที่ 1 ครับ Yennenga นะครับ ได้ทำการกระจาย damage ไปยัง Archers แต่ละตัวนะครับ ตัวละ 1 หน่วย จากนั้น Yennenga รับ 2 หน่วย ในตัวอย่างที่ 2 ครับ Yennenga ได้กระจาย damage ไปยัง Archers แต่ละตัวตัวละ 2 หน่วย แต่ผู้เล่นนะครับไม่สามารถกระจายจำนวน damage ที่มากกว่าเลือดของ Archers ได้นะครับ อย่างในตัวอย่างครับก็คือ ไม่สามารถเอา 4 damage ลงไปที่ Archer ตัวเดียวและจบการต่อสู้ได้ครับ Move value อยู่ที่ 2 ต่อตัวครับ มาเริ่มกันที่การ์ดใบแรกครับ Point Blank ค่าพลังอยู่ที่ 2 After Combat ถ้า fighter ของผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามอยู่ติดกับ Yennenga ให้ทำ2 damage กับ fighter ตัวนั้น Surprise Volley ค่าพลังโจมตีอยู่ที่ 3 Immediately ผู้เล่นสามารถนำ Archer ที่พ่ายแพ้ไปแล้ว กลับไปยังช่องในโซนของ fighter ของผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม ถ้าผู้เล่นทำเอฟเฟกต์นี้ Archer ตัวนั้นจะเป็นผู้โจมตีแทน แต่ถ้าผู้เล่นไม่ทำผู้เล่นจะได้รับ 1 action แทน One with the Land Move Fighters ของผู้เล่นแต่ละตัวได้สูงสุด 2 ช่อง Fighters ของผู้เล่นแต่ละตัวฟื้นฟูเลือด 1 หน่วย จากนั้นจั่วการ์ด 1 ใบ กรณีครับที่ Psychic Token เลือดเหลือ 1 ให้เราทำการพลิกด้านเป็นด้านที่มีเลข 2 ครับ Pin the Prey ค่าพลังอยู่ที่ 1 After Combat Move Fighter ฝ่ายตรงข้ามสูงสุด 4 ช่อง จากนั้นผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามทิ้งการ์ด 1 ใบ Shield Formation ค่าพลังป้องกันอยู่ที่ 3 Immediately ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเลือกที่จะทิ้งการ์ด 1 ใบหรือไม่ก็ได้ ถ้าไม่ทิ้งให้ผู้เล่นนำ Archer ที่พ่ายแพ้ไปแล้ว กลับไปยังช่องในโซนของ Yennenga Divide and Conquer ค่าพลังอยู่ที่ 2 During Combat ถ้า fighter ของผู้เล่นไม่ได้อยู่ในโซนเดียวกันกับ Yennenga ค่าพลังการ์ดใบนี้เป็น 4 แทน Skirmish ค่าพลังอยู่ที่ 4 ถ้าผู้เล่นชนะ Combat เลือก fighter 1 ตัวจาก Combat จากนั้น Move fighter ตัวนั้นสูงสุด 2 ช่อง Jaws of the Beast ค่าพลังอยู่ที่ 3 During Combat บวก 1 ค่าพลังการ์ดใบนี้ต่อโซนที่ fighter ฝ่ายตรงข้ามอยู่ ตัวอย่างนะครับ Bloody Mary นะครับ อยู่ในโซนทั้งหมด 3 โซนด้วยกัน เพราะฉะนั้นนะครับ ค่าพลังของการ์ดใบนี้จะกลายเป็น 6 นะครับ Rain of Arrows ค่าพลังโจมตีอยู่ที่ 3 After Combat Volley เมื่อ Yennenga นะครับ โจมตีด้วย Rain of Arrows เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ After Combat ของผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามจบแล้วนะครับ Yennenga จะทำการโจมตีอีกครั้งไปยัง fighter ตัวเดิมนะครับ ด้วยเอฟเฟกของ Volley การโจมตีครั้งที่ 2 ครับ ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามสามารถป้องกันได้ตามปกตินะครับ เมื่อการ์ด Rain of Arrows ถูก Cancel Effect นะครับ ให้ทำการคิดค่าความเสียหาย Combat ตามปกติครับ จากนั้นครับให้นำการ์ดลงกองทิ้งครับ ผลของ Volley จะไม่เกิดขึ้นครับ Momentous Shift ค่าพลังอยู่ที่ 3 During Combat ถ้า fighter ของผู้เล่นเริ่ม turn ในที่ที่ต่างออกไป ค่าพลังการ์ดใบนี้จะเป็น 5 แทน Stallion Charge ค่าพลังอยู่ที่ 3 After Combat Move Yennenga สูงสุด 5 ช่อง Yennenga อาจจะ Move ผ่าน fighter ฝ่ายตรงข้าม จากนั้นทำ1 damage ต่อ fighter ฝ่ายตรงข้ามที่ Yennenga Move ผ่าน Master of the Hunt ได้รับ 2 Action Yennenga นะครับ ถือเป็นฮีโร่โจมตีระยะไกลตัวหนึ่งนะครับใน Unmatched ที่เก่งพอสมควรเลยนะครับ ด้วยความที่ค่าพลังโจมตีของเขานะครับค่อนข้างเยอะบวกกับการ์ดที่ทำให้เขานะครับมี action เพิ่มเยอะพอสมควรนะครับ รวมถึง Special Ability ของ Yennenga นะครับที่สามารถกระจาย damage ไปยัง Archer ได้นะครับทำให้นะครับเหมือนเลือดของ Yennenga เนี่ยมีทั้งหมด 19 เลยนะครับ ถ้ายืนดีๆเนาะเท่านั้นยังไม่พอครับ ยังมีการ์ดบางใบเนี่ยที่สามารถทำให้ Archer นะครับที่พ่ายแพ้ไปแล้วนะครับกลับเข้ามายังสนามได้อีกนะครับ เท่ากับว่าเลือดของเขาเนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไร รอติดตามชมนะครับ